ขึ้นทางด่วนแล้วทำยังไงไม่ให้หลงอะไรคือจุดคุ้มทุน เมื่อเสียตังค์ไปแล้วอะไรควรไปต่ออะไรควรพอแค่นี้ แบบไหนเรียกว่าถูกแบบไหนเรียกว่าแพง เขาเรียกว่าส่วนที่ 4 คิดคำนวณต้นทุนกับการยิง ad ไปแล้วทำอย่างไรให้มัน return มาคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุด อยู่ในส่วนที่ 4 ส่วนบวก1ครับคือการ repeat การ repeat คือการทดลองการทดสอบการทำซ้ำโฆษณาในประเทศไทยที่คุณเห็นคนเยอะแยะมากมายเขาขายดิบขายดี บางโฆษณาคุณจะเห็นว่ายอดไลค์เป็นหลักหมื่นหลักแสน ยอดคอมเมนต์ยอดแชร์เป็นหลักพันหลักหมื่นเฮ้ยอาจารย์ทำไมเขาขายดีจังเลยอ่ะทำยังไงอ่ะทำไมเขาขายดิบขายดี ผมบอกความลับให้ครับ โฆษณาเหล่านั้นล้วนผ่านการ repeat ล้วนผ่านการทดลอง ล้วนผ่านการทดสอบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน อาจารย์แบบนี้แสดงว่าผมก็ต้องมานั่งทดลองนั่งทดสอบนับครั้งไม่ถ้วนเหรอครับ No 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 ถ้าเรียนกับอาจารย์วิน อาจารย์วินจะมีสูตรเขาเรียกว่าการ cloning ad cloning ad คือการทำ ad โฆษณาหรือการทำโบชัวพร้อมๆกันเลย 10 โบชัว 20 โบชัว 30 โบชัว เพื่อไปแจกกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 1 กลุ่มทำแบบนี้เพื่อได้โบชัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการยิงครั้งเดียว หรือการโคลนนิ่งกลุ่มเป้าหมาย 10 กลุ่ม 20 กลุ่ม 30 กลุ่ม แล้วเอาโบชัว1โบชัวไปแจกพร้อมๆกัน เพื่อหากลุ่มเป้าหมายที่ดีที่สุดในการยิง ad เพียงครั้งเดียว เขาเรียกว่าการ cloning ad นั่นเอง การทำการ repeat หรือการ test การทดลองการทดสอบ เดี๋ยวไว้ถ้าเราได้เรียนกันเชิงลึก เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์จะลง detail ให้ฟัง นี่คือคอร์สเรียนออนไลน์ทรงพลัง 4+1 ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นของแถมน้ำจิ้มให้แล้วกัน ให้คุณได้รู้ก่อนว่าออนไลน์เนี่ยมันสนุกกว่าที่คุณคิด และออนไลน์มันไม่ใช่โลกใบใหม่ที่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเลย แต่มันน่ารักแล้วก็เงินล้านซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์นี้แหละครับ หลายคนบอกอาจารย์พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากเรียนกับอาจารย์ทำยังไงเนี่ยถ้าอาจารย์ให้เรียนด้วยเนี่ยก็อยากเรียนนะอยากเรียนแบบเนี้ยอาจารย์ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าปกติแล้วเนี่ยผมพูดเสมอเลย ผมไม่ได้ร่ำรวยจากการขายคอร์สเรียน ผมไม่ได้ร่ำรวยจากการมาขายคอร์สเรียน อันนี้ผมย้ำก่อนเงิน 98 ที่อาจารย์ลงที่คุณลงทะเบียนเรียนมาอาจารย์ก็ไม่ได้ ครูพี่เลี้ยงได้ไป เขาเอาไปไว้หมุนเวียนในการยิง ad เอาไปไว้เป็นต้นทุนในการแจกโบชัวอาจารย์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ได้กำไรหรืออาจารย์ไม่ได้ร่ำรวยจากการขายคอร์สอันนี้จะต้องบอกก่อนอาจารย์ร่ำรวยจากการขายของออนไลน์อาจารย์ย้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยอาจารย์จะสอนคอร์สเรียนออนไลน์ทรงพลัง 4+1 เนี่ยให้กับลูกศิษย์อาจารย์ซึ่งเป็นตัวแทน ลูกศิษย์อาจารย์ซึ่งเป็นตัวแทนของอาจารย์อยู่แล้วในทุกๆวันอาทิตย์ตอนบ่ายโมงถึง4 โมงเย็น อาจารย์เลยมาบอกแล้วกันหากคุณสนใจเนาะเอาคนที่คุณสนใจนะใครที่สนใจก็คนที่ไม่สนใจก็ไม่ว่ากันเอาเป็นว่าใครสนใจอาจารย์ให้สิทธิ์แล้วกันนักเรียนรุ่นนี้นะครับให้สิทธิ์พิเศษในราคาพิเศษ ต้องมีราคาด้วยคนไทยไม่เสียตังค์ไม่ตั้งใจเรียน <laughs> อาจารย์พิสูจน์มาแล้วเพราะเคยสอนคอร์สฟรีแล้วไม่ตั้งใจเรียนเลยออกห้องเรียนกันเป็นว่าเล่นดังนั้นนะคนไทยมันต้องเสียตังค์หน่อยถึงจะตั้งใจเรียนวันนี้นะใครสนใจอาจารย์ให้ราคาพิเศษเรียนอะไรอาจารย์เรียนกันแค่4+1 เรื่องนี้ เรียนการสร้างเพจเรียนการเขียนคอนเทนต์การทำรูปการทำสื่อการเลือกกลุ่มเป้าหมายการคิดคำนวณต้นทุนการ cloning ad เรียนแค่นี้เรียนแค่นี้ไม่เรียนเรื่องอื่นไม่เอาเรื่องอื่นมาปะปนเรียนแต่การทำออนไลน์อาจารย์อาจารย์อาจารย์เรียนวันไหนเรียนวันอาทิตย์อาจารย์อาจารย์อาจารย์เรียนกี่โมงเรียนบ่ายโมงถึง4 โมงเย็นอาจารย์อาจารย์อาจารย์เรียนสดหรือเรียนผ่านคลิปวิดีโอเรียนสดกับอาจารย์วิน อาจารย์อาจารย์อาจารย์เรียนกี่วันเรียน1วันแล้วจบใช่หรือไม่ไม่ใช่เรียนกับอาจารย์วิน1ปีเต็มๆเรียนกับอาจารย์วิน1ปีเต็มๆย้ำนะครับ1ปีเต็มๆไม่ได้เรียนวันเดียวแล้วเลิกนะลูกเรียน1ปีนะครับเรียนกันยาวๆเรียนกันจนกว่าจะยิงแอดเป็นเรียนจนกว่าจะหากำไรบนโลกออนไลน์ได้เรียนจนกว่าจะสร้างความร่ำรวยบนโลกออนไลน์ได้แต่ย้ำนะครับว่าให้สิทธิพิเศษไม่กี่สิทธิ์เท่านั้นเฉพาะคนที่สนใจใครสนใจติดต่อครูพี่เลี้ยงได้เลยอาจารย์ราคาเท่าไหร่อาจารย์ให้ราคาพิเศษเฉพาะนักเรียนรุ่น152 2,500 บาทครับ ใครสนใจพิมพ์ 2,500 ไว้ให้อาจารย์หน่อยนะครับ 2,500 บาทครับ 2,500 บาทครับเรียนวันอาทิตย์บ่ายโมงถึง4 โมงเย็นเรียนผ่านโปรแกรมซูมเรียนที่บ้านได้เลยเรียนกับอาจารย์วินไม่ได้เรียนกับอาจารย์ผู้ช่วยนะจ๊ะเรียนกับอาจารย์วินเรียนกันยาวๆ1ปีเต็มๆใครสนใจพิมพ์ 2,500 ไว้ได้เลยนะครับส่วนใครสนใจรีบติดต่อครูพี่เลี้ยงเพื่อรับนะครับเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยดังนั้นนะครับหากคุณสนใจก็เดี๋ยวมาเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันนะครับวันนี้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบของแถม15นาทีสุดท้าย2แถม15นาทีสุดท้ายตายแล้วตายแล้วนักเรียนรุ่นนี้นี่ทำไมของแถมมันเยอะขนาดนี้นักเรียนรุ่นนี้นี่ทำไมมันแถมกันเยอะขนาดนี้วันนี้ครับอาจารย์ได้เรียนเชิญอาจารย์ท่านนี้มาอีกรอบหนึ่ง อาจารย์ท่านนี้เนี่ยหลายๆคนประทับใจประทับจิตเมื่อวานเข้ามาให้วิธีคิดเข้ามาให้ mindset ดีๆสำหรับการทำธุรกิจวันนี้ครับอาจารย์ท่านนี้กลับมาเจอพวกคุณอีกรอบหนึ่งมาบอกการทำออนไลน์สร้างกำไรหลักล้านเป็นของแถมให้อีก15นาทีมหัศจรรย์สุดท้ายนี้เพื่อไม่การเสียเวลากดเลข8กดเลข9ให้กับอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์วินค่ะ โอ้โห วันนี้เรียกว่าเนื้อหานี่แบบเต็มเปี่ยมมาก ใครที่ตั้งใจตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะ เชื่อว่าเก็บอะไรไปได้มากมายเหลือเกินสำหรับคลาสเรียนพิเศษแบบนี้ และนี่แหละค่ะ คลาสเรียนออนไลน์ 98 บาท วันนี้แอบจะมาสอบถามหน่อย ตอบอาจารย์แบบตรงไปตรงมานะ จะได้เอาไปปรับปรุงคลาสนะคะ ได้ประโยชน์จากคลาสหรือเปล่านะคะ วันแรกอาจารย์สวยบอกว่าลองเปิดใจนะ เก็บนะ ให้ได้มากที่สุดแล้วคุณจะเอาไปต่อยอดใช้อะไรในชีวิตเต็มที่นะคะ เอาไปใช้แล้วชีวิตคุณดีขึ้น โอเค happy นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องโดนบังคับซื้อนู่นซื้อนี่นะ เอาเป็นว่าเนื้อหาหลักๆนะคะ ของคอร์สนี้ได้ประโยชน์ไหม มีคนไม่ได้ไหมคนได้พิมพ์ 98 คนไม่ได้พิมพ์ 0 หน่อย อยากเก็บ feedback ก่อน เพราะว่าสวยก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ถ้าจัดอะไรขึ้นมาแล้วมันไม่ดี มันเสียเวลาเนาะ เราก็ไม่ได้อยากจะจัดคลาสขึ้นมาหรอก แต่ถ้าในคลาสเนี้ยมันทำให้บางใครบางคน เกิดไอเดียในการอยากขายออนไลน์ ให้เขาเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจอะดูอาจารย์วินเนาะจากเด็กต่างจังหวัดวันนี้กลายเป็นมาคนออกรายการทีวีไปแล้วนะคะ มี รถนะซุปเปอร์คาร์ไปแล้วนะมาดูอย่างอาจารย์สวยเนี่ยทำกำไรเป็นร้อยล้านไปแล้ว ดูอย่างอาจารย์บ๊อบบี้พนักงานประจำอย่างน้อยๆเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจ เป็นผลลัพธ์จริงๆที่เป็นหลักฐานคาตาของโลกออนไลน์ สวยเชื่อว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วเห็นไหมปะ แต่คลาสคุณยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ คุณได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการ สร้างเสาเข็มหลักทำให้เพจมันดูน่าเชื่อถือไปแล้วใช่ไหม นอกจากเพจที่ดูน่าเชื่อถือไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการยิงแอด หรือการโปรโมทโฆษณาที่เราเรียนวันนี้นั่นเอง ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังไม่หมด แค่นี้นะจ๊ะ ยังไม่หมด มีคนบอกทำไมอาจารย์สวยหลุดตลอดเลยเป็นคลิปเหรอคะ คุณจ๋าชลบุรี คุณจ๋าสดนะลูก ไม่คลิปนะลูก ถ้าเขาเรียกว่าถ้าคลิปคงเรียกชื่อคุณจ๋าไม่ได้นะคะฮิวนะคะ นะสดสดนะจ๊ะพูดสดตลอดแหละเพราะว่าเราเชื่อว่าเวลาเราสอนอะไรก็ตามนะคะที่ มันต้องมีการสื่อสารสองทางอ่ะการสอนสดดีที่สุดเห็นด้วยไหม เห็นด้วยเห็นด้วยนะอ่ะโอเคนะคะดังนั้นยังไม่หมดแค่นี้นะคะดังนั้นยังไม่หมดแค่นี้คุณยังต้องมีอะไรอีกอย่าลืมว่านะคะทุกๆวันเสาร์จะต้องไปเรียนเกี่ยวกับการแต่งภาพช่วงบ่ายโมง ส่วนเสาร์นี้นะคะจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการสร้างตัวตนบน TikTok อ่ะใครอยากเรียนกด999ค่ะ เห็นอาจารย์ในเฟซน่ารักมาโอ้ขอบคุณค่ะ เสาร์นี้บ่ายโมงนะจ๊ะเสาร์นี้ก็คือวันไหน เสาร์นี้ บ่ายโมงนะคะเสาร์นี้บ่ายโมงนะคะเดี๋ยวไปเรียนกันก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะ แปลว่าวันเสาร์ตอนบ่ายคุณยังได้เจออีก3เสาร์อีก3เสาร์ที่เป็นคลาสฟรีซึ่งสวยมั่นใจว่าถ้าคุณมาเก็บจริงๆนะคุณได้